ไอคนที่ชื่อนาตาชาอะไรผมอยากเล่นโลคู่กับเขาอะพี่
โอ้โห พี่ขอคนนึงพี่ขอคนนึง
ไม่เอาผมจะเต็มบบกับเขาเลย
อุ้ยไม่ได
เผื่อเกิดอะเป็นหลานพี่ตอนเหรอครับพี่
้ อ้าวใช่ครับใช่ใช่ใช่
พี่ตอนไม่ค่อยว่างนี่เนี่ยครับวันนี้พี่ไม่ว่างไม่ใช่เหรอให้ผมพาหลานไปเที่ยวไหม
พี่ว่างพี่ว่างวันนี้พี่ ว่างครับ
ไม่ผมอยากอยู่กับหลานนะครับหลานพี่ก็เหมือนหลานผมอะครับพี่
ถ้าหลานไม่น่าว่างมั้งหลานจะไปทำแฟชั่นหลานจะเอาแฟชั่นไม่ใช่หรอ
หนูว่างนะหนูไม่มีใครหนูอยู่คนเดียว
อ๋อโอเคครับว่าง โอเคครับว่างเหมือนกันเลยครับ
เฮ้ยกูชนเขาเปล่าวะขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ เอาชัวร์เหรอขอโทษนะ
ครับพี่ชายยกรอดเลยเนาะ
ครับ ขอโทษไม่ได้เลย
พี่ตอนครับผมมีอะไรจะบอกผม
ฮะ
ยังไม่ได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งเลยพี่
คนไหน
ไอคนที่ชื่อนาตาชาอะไรผมอยากเล่นโลคู่กับเขาอะพี่
โอ้โห พี่ขอคนนึงพี่ขอคนนึง
ไม่พี่ผมชอบเขาจริงๆผมรอให้เขาขึ้นโกนะผมจะสไนจีบเขาเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะขึ้นโกครับ
เฮ้ย กูหามันอยู่ไม่รู้มันอยู่ไหนนะพี่ก็หามันอยู่เนี่ย
แต่เขาไม่โกอะพี่ผมจะจีบเขาอยาก
มันก็เล่นเล่นหนังโกไงมันก็หาหนูหลังโก
ได้ เอาผมจะเต็มบบกับเขาเลยเผื่อ
อุ้ยไม่ได
เกิดอะ
้
เอาพี่ตอสเป็นไรนี่พี่ก็พี่เป็นอะไรกับเขานี่
เอาก็เป็นเนาะเป็นพี่ชายเขาเพราะ
เออแล้วพี่เป็นอะไรพี่มีอาการแล้วนี่ผมจะเล่นกับเขา
ไม่ ไม่
เอ้า
มันยังเด็กมันยังเด็กมันเด็กมันเด็กน้อยอยู่เลย
พี่อาการออกแล้วนี่ เออก็ไม่ก็ผมก็จะเล่นกับเขาก็พี่ก็เล่นของพี่ไปผมก็เล่นของผมไงพี่ก็มีสาวเยอะแล้วแบ่งกับผม
ถึงนั่นนี่ไม่ผมไม่ได้
ผมจะเล่นกับเขาไงพี่
เออเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้ว่าเขาเออมีแฟนหรือยังชอบใคร
ไม่ต้องถามว่าเขามีแฟนหรือยังผมพี่แค่แบบให้เขาเจอกับผมพอเลยแค่นั้นเลยเดี๋ยวผมสานต่อเอง
เออ
พี่เป็นไรนี่พี่ตอดเป็นไรเนี่ยอาการพี่ออกนะผมบอกให้อาการพี่ออกจัดเลยนะพี่เป็นไรนี่ฉุนหรือเปล่าหรืออะไรนี่
ไม่ได้ พี่ไม่ได้เป็น ไม่ใช่คือน้องมันยังเด็กมันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่ก็เดี๋ยวผมสอนเล่นเขาเพิ่งหัดเล่นด้วยเดี๋ยวผมสอนเขาเล่นเอง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอมันเดี๋ยวพี่บอกมันให้
ได้เดี๋ยวบอกเอ้ยแต่ไม่คือพี่ต้องบอกได้ให้เขาขึ้นโกพอเดี๋ยวผมไปเต็มบบกับเขาเอง
ได้ได้ครับได้ได้ครับ
ผมรอ ครับพี่ตอนผม
เดี๋ยวพี่บอกให้เดี๋ยวพี่บอกเขาขึ้นกูให้
ได้
เออกูไม่ให้กูไม่รู้หรอกไม่บอกหรอก ไม่บอกคือหรอก ไม่มันเด็กน้อยอยู่มันเล่นเราเด็กน้อยไม่รู้เรื่องหรอก
ปู่เหรอปู่เหรอ
เอาไว้ครับ
อืมอะไรนะน้อง
ปู่ตอเหรอ
โอ้โห
รับเข้าไหมครับ
ไม่รับครับไม่ได้รับ
ปู่ตอเหรอแล้วปู่ตอมายิงหนูทำไมอ่ะ
อ๋อพี่ผมพอดีว่าพาพี่ชายมาหา พี่ชายผม
ใครเหรอ
ชื่ออะไรเหรอ
เขา
ชื่อนาตาชาครับแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
ฮะชื่ออะไรนะ
ชื่อนาตาชาครับ
อือหือ ครับ ชื่อเปาครับชื่อเปา
เฮ้ย
โอ้ยสวัสดีครับพี่เปา
อันนี้
ครับสวัสดีครับ
อืม
แล้วปู่มายิงหนูทำไม
อ๋อ
ปู่เหรอ
ไม่ได้ยิง
มีกาแฟไหมครับมีกาแฟไหมครับเดี๋ยว
อ่ะแล้วพี่ยิงแล้วพี่ยิง
มีครับกระเป๋าไหน
ผม
หนูทำไม
หนึ่งสามศูนย์หกหนึ่งสาม
มี
อะคะ
ศูนย์หกหนึ่งสาม
อะไรนะครับ
1306 ครับ
ยิงหนูทำไมหนูกำลังไปรับเพื่อนมาเนี่ย
อ๋อโทษครับโทษครับ
อืม
หลานปู่เหรอครับ
ลุงมา
ใช่
เขา
ลุงมา
ค่ะ
มาขอเป็น
ลุงมาจ๊ะ
มีแฟนยังครับ
หาไรกูเห็น
หลานครับ
ยังเลยครับ
แต่ลุงเดอะในจอกูจะรั่ว
ใช่เหรอมีหนุ่มๆมาจีบบ้างหรือเปล่า
ยังเลยยังไม่มีเลยครับ
ลุงมาลุงมาลุงจักหาอะไรกูเห็นแต่ลุงเดอะไร
อันนี้พี่ชายปู่นะ พี่ชายปู่ต๊อด
หนู แล้ว
ปู่ทวด
หนูต้องเรียกว่าอะไรทอดเปาเหรอครับ
เรียกว่าทวดเปาก็พอครับ
โอเคครับ
ครับทำไมเสียงน่ารักจังเลยครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
เสียงน่ารักแต่ปู่ไม่น่าปู่ไม่รักหรอกท่านปวดทวดเปา
โอ้อะไร
ทำไมปู่ไม่รักอะครับ
อะไรปู่อะไร
เพราะว่าปู่มีเด็กหลายคนอ่ะปู่ไม่รักหนู
โอ้โห
พี่ว่า พี่ว่าปู่ทวดว่า ปู่น่าจะรักหนูคนเดียวนะ
จริงเหรอ
จริงนะ
ใช่ ปู่ไม่เจ้าชู้นะหมูตั้งแต่รู้จักกันมาปู่แบบ รักใครรักจริงอ่ะ
อ่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวฟังทวดไว้เนี่ย
แต่ไม่เคยเห็นปู่ในเมืองเลยนะแล้วเมื่อเช้าปู่บอกว่าเดี๋ยวปู่ก็ไม่อยู่อีก2-3
อืม
วันไม่รู้จะไปไหน
เอาก็ไป
ปู่หายเหรอ
ใช่เดี๋ยวปู่บอกว่าเดี๋ยวปู่ไม่อยู่นะ2-3 วัน
ปู่ก็มีงานมีการเนี่ยเนาะต้องเข้าไปเมืองกรุงเนาะไปหา
ไปหาไอเหรอ
ผู้ยงผู้ใหญ่ ผู้ยงผู้ใหญ่ไง
อืม ผู้ใหญ่เยอะเนาะ
เอา ไม่ไว้ใจปู่อีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจแต่ปู่ชอบทำตัวมีพิรุธน่ะ ปู่ไปแล้วปู่ก็ชอบหายอ่ะ
<laughs>
ปู่ไปแล้วปู่
หายเข้า หายเข้ากลีบเมฆเลยอ่ะ
ติดต่อ ติดต่อปู่ไม่ได้เหรอล่ะล่ะ
ติดต่อไม่ได้อ่ะทั้งที่เล่นโทรศัพท์ตลอดอ่ะ
หรอ
ปู่เมาถ้า
อ๋อ
เออแล้ว
ติดต่อไม่ได้ปู่เมา
ถามพอเวลาถามปู่ก็จะชอบบอกว่าโทรศัพท์แบตหมดทั้งที่เล่นโทรศัพท์ตลอดอ่ะไม่เคยแบตจะหมดเลย
เอา เอาจริงๆล่าสุดก็แบตหมดปู่เมาบางทีปู่เมาปู่ไม่รู้เรื่อง
อืมแล้วปู่มาปู่นอนไหนอะครับ
ปู่ก็เปิดโรงแรมนอนสิครับ
เอาจริงเหรอแล้วไม่ใครดูแลเหรอ
<laughs> มันมาแล้วไอ้จู ก็ไปกับน้องสองคนครับปู่มีน้องไป
อ้าวเมามาอ้าวเมาหลับแล้วเราขึ้นห้องไงอะ
ก็ให้น้องดูแลไงครับ
ให้น้องอุ้มขึ้นไปเหรอ
คิวปีคิวปี
ใช่ครับ
ไม่เชื่อหรอก ไอ้ปู่ใจร้าย
เอา ไม่ไว้ใจปู่เหรอพูดอย่างนี้
จ่ายแล้วปู่ไม่พาหนูไปด้วย
โอ้โห
ก็ไปแล้วหนูวุ่นวายไง
หนู หนูเป็น
หนูไม่ได้
เออ
เด็ก
วุ่นวายเลย
หนูเป็นเด็กอ่ะหนูเป็นเด็ก
หนูเป็นเด็กไม่ต้องไปหรอกที่ของผู้ใหญ่
หนูส่งเสียงดังอ่ะสถานที่เขาไม่ให้เด็กเข้าหนูเป็นเด็กก็หนูไปแบบ
โอ้หนูไม่ดื้อนะครับทวดหนูเป็นเด็กดีนะหนูไม่ดื้อไม่ชนอะ
แต่เท่าที่ทวดดูมาก็หนูน่าจะพอตัวเหมือนกันแหละอันนั้นน่ะหนูก็ต้องระวัง
อุ๊ยทำไมทำทำทำไมทวดว่าหนูแบบนี้อ่ะ
ทวดเดาอ่ะทวดเดา
หนูก็ว่า
โอ้ทวดใจร้ายอ่ะเห็นไหมทวดก็เข้าข้างปู่
เอาอ่ะ อืม
ไม่มีใครเข้าข้างหนูเลย
ทวดเดาเอาอะว่าหนูน่าจะพอตัวเหมือนกันแหละดังนั้นก็การไม่ดีกับแก้ดีกว่า
จริงจริง
ทวดก็เลยว่าจะหนูไม่ต้องไปกันอะไรกับปู่กับทวดหรอกเดี๋ยวปู่กับทวดไปผจญโลกกว้างเอง
เอา เอางี้ได้ไหม เอางี้ได้ไหมปู่
เดี๋ยวเอางี้เอางี้เดี๋ยวปู่ขอค่าสายไว้กันหลานได้ไหมแล้วก็เออ
เอางี้ได้ไหมปู่เพราะ เอา ไม่ได้อะถ้าอย่างนั้นปู่ไปเที่ยวหนูก็ไปเที่ยวด้วยได้ไหม
ไปเที่ยวไหนหนูจะไปไหนอีกเนี่ย
ไอ้หนูก็ไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยได้ไหมเพื่อนหนูอ่ะ หนูก็ไปหาผู้ใหญ่แต่หนูจะไปกับเพื่อนได้ไหมคะ
คือแยกกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
นั่น
อ่ะสุดท้ายก็มาเจอกันอยู่ดีไม่ใช่หรอ
ไม่แต่หนูเป็นเด็กควรอยู่บ้านปู่ไปแค่แป๊บ
อืม
อยู่
เดียว
เอาเราหนูอยู่บ้านคนเดียวหนูก็เหงาเป็นนะ
หนูก็มีเพื่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยว
เห็นท็อปยังขายรีไม่ได้ไป
จ้างน้องไอ้ข้างบ้านก็ได้ที่ชื่อน้องนุ่นน่ะมาดูแล
รีอะ
อุ้ยทำไม่เอา ไม่เอาหนูอยากไปเที่ยวบ้างอ่ะ
อืม
หนูอยากเข้าเมืองกรุงบ้างอ่ะหนูไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
พี่ต้อสสวัสดีครับ
เอา
มันจะมีหนุ่มๆเยอะไหม
เอางี้ไปได้แต่ว่าตอนกลับเดี๋ยวปู่ไปรับโอเคไหม
จริงเหรอปู่ชอบโกหกนะ
อ่าไปได้
ปู่ชอบโกหกหนู
เพราะ เพราะปู่คุยงานเออกับผู้ใหญ่อะไรเสร็จปู่ไปรับ
อืม
คุยนานไหมคะ
แล้วก็หนู
สองสามวันอืม
ไม่ก็
โอ้ปู่สองสามวันพรวดนี่ลืมหนูเลยนะ เอาดีเหมือนทิ้งหนูไว้ข้างข้างทางเลยนะ
พลังเคพัทน่าจะจริงน่าจะจริงพี่เอกน่าจะจริงน่าจะใช่ต้อง
หนูยังไม่ชินอีกเหรอ
โอ้โหเจ็บใจเลย
พลังกันนั้นแหละ เอาอย่างนี้หนูอ่ะ ป้าหนูจะไปหาเพื่อนที่เมืองกรุงใช่ไหมอ่ะปู่เดี๋ยวปู่ไปรับทีเดียวก็คือ
ไปทิ้งหนูไว้แถวรังสิตนะปู่
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งหนูไปเที่ยวตามสบายได้เลยเดี๋ยวปู่มา
ไม่ไม่หนูหมายถึงว่าปู่ทิ้งหนูไว้ที่รังสิตแล้วก็ทิ้งตังไว้ให้หนูด้วย
<laughs> เออได้
เออ
เอางี้
เดี๋ยว หนูไปเที่ยวต่อเอง
ได้ครับได้แต่ว่าอย่าดื้ออย่าซนนะ
ไม่ดื้อครับจะอยู่โซนเดียวเลย
ได้ได้ได้ เพราะว่าปู่มีนัด
เอางี้ถ้าปู่เมียก็โทรหาหนูจะตลอด
อ่า
แต่ถ้าหนูมีอะไรอ่ะหนูอาจจะโทรหาปู่ไม่ได้ตลอดนะ
ไปเร็ว
ทำไมอะครับทำไมอะ
อันนี้แจ้งไว้ก่อน
บางทีคุยกัน
โทรศัพท์มันเป็นใช่โทรศัพท์มันเป็นแบบระบบโทรเข้าอย่างเดียวโทรออกไม่ได้
<laughs>
อืมรับสายได้ โทรออกได้แต่รับสายไม่ได้ไง
ผมไม่ค่อยได้รับสายเขาอะ
ระบบใหม่นะ
แสดงว่าทวดก็ไปด้วยใช่ไหม
ก็ไม่แน่
หืม <laughs> อ่าแล้วแต่ทวดต้องถามทวดก่อน
อ่ะแล้ว เราเพื่อนปู่คนนั้นก็ไปใช่ไหม
เพื่อนปู่
คนไหนเหรอ
คนนั้นน่ะ คนที่อยู่ไกลๆอ่ะ
ฮะ
อืม
เขาก็จะเข้ามาหาปู่ด้วยใช่ไหม
ยังไม่รู้เลย เอาจริงๆยังทวดยังไม่รู้เรื่องเลยปู่ก็ยังไม่น่าจะไม่รู้เรื่องด้วย ยังไม่มีข่าวอัปเดตอะไรเลย
ไม่หนูเห็นเขาพูดกันว่า
ก็
มาหาเพื่อนมาทั้งทีจะไม่มาหาเลยเห
อืม
อ๋อ
รอ
ผมอ๋อไอ้ไซตามะเพื่อนผมอะหมอเม่งอะ เพื่อนเพื่อนปู่เอง ต้องดูก่อนเพื่อนปู่ไม่น่ามาปู่น่าจะรู้เดียวกัน
ใช่เหรอคุณปู่
ไม่ ไม่เชื่อหรอก
คุณปู่ดูเดี่ยวเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่เชื่อหรอก
<laughs> ก็เดือนนี้ครับไปหา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไปหาไปทานข้าวเฉยๆครับพี่
มึงคือเขาตัดพ้อมากกูบอกว่า
ไม่จริงหรอก
อ๋อยังไงคุณปู่บอกคุณทวดด้วยแล้วกันนะ
ลักพาตัวเอาไปขายเขาบอกว่า
ได้ครับไปทานข้าวแล้วก็
คุณทวดจะได้เตรียมตัว
เล่นอะไรกันดีอ่ะ
เชื่อใจคุณปู่บ้างไม่มีใครแล้วตอนเนี้ยปู่ไม่เหลือใครแล้ว
เอาไปนว่าเออทวดเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวจะทวดดูแลเอง
อะ อะ แล้วทำไมถึงบอกว่าไม่เหลือใครแล้วแล้วก็โดนทิ้งมาหรอ
อะไรไม่ใช่ ปู่ก็จะอยู่กับหลานนี่ไง
ไม่จริงหรอกปู่ชอบโกหก
โอ้โหอีเหี้ย
หลอกลวง
หนูก็คิดกับปู่แต่แบบนี้ไง
มืดจำมืดอ่ะ
ใช่ก็ปู่ชอบทำแบบนี้ให้หนูเห็นน่ะบ่อยๆด้วย
จับปะ
ปู่ว่าปู่คุยกับหมูหนูไปรู้เรื่องแล้วนะเรื่องเนี้ย
เออ
อ้าวหนูรู้เรื่องนะ
มึงเขาดูพีคมากอะเวลาคนอื่นเป็นว่า
หนูไม่ได้ว่าอะไรปู่เลย
แต่หนูชอบมีอาการอ่ะ
สมัยนี้มันต่อยใครก็ได้ไม่ต้องขอโทษ
หนูหนู
สวัสดี
เหรอวะ
หนูไม่มีอาการนะมีแต่ปู่นะมีอาการตอนเนี้ย
ค่ะ น้อยเหรอ
ไม้ก็โอเคไม้ก็บอกลวงหน้าไปแล้วว่าเออเดี๋ยวปู่มาใช้2
น้อยเหรอ
วันไม่ถึงสาม
ไว้สวัสดีค่ะยืมตังค์หน่อย100,000
วันวันเดียวก็ได้วันเดียว
ได้ค่ะเพราะว่าวันปู่ไปวันไหนนะคะ
ขอยืมตังค์หน่อย100,000
ไม่รู้ว่า
แต่หนูก็ไม่อยู่หนูก็จะไม่อยู่เหมือนกัน 7 8 9 10
ดูก่อน หนู
เออเออใช่ใช่เอามาเลย
เออเดี๋ยวไปพร้อมปู่ไหมล่ะปู่ไม่อยู่วันที่11
ไม่คือตอนเนี้ยคือฉันติดค่ารถโลอยู่ 250,000
อ่าใช่ก็แสดงว่ารอให้หนูกลับมาก่อนแล้วปู่ค่อยไปโอเค
แล้วฉันไปหายืมมาได้
ใช่
ไหม
ได
150,000ขาดอีก้ 100,000
ได้แบบนั้นก็ได้แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าไปถึงแล้ว
ไม่รู้กูไปขออุ้มเขา
โทษพี่
โทรตอน
แล้วกูก็บอกว่า
ครับครับ
เช้าโทรมาให้หนูไปรับไม่เอานะ
ลักพาตัวมาน่ะ
ตอนเช้าคือยังไงวันไหน
เจ๊เอามา 100,000ยืมก่อน
หมายถึงว่าเมาแล้วกลับไม่ไหวงอแงให้หนูโทรไปรับไม่ไหนไม่ไหวนะหนูไม่ขับไปรับนะ
เดี๋ยวคืนให้
ครับ
ไม่ทันฉันเอาคืนให้
ไหวไอ้หนุ่มพลังม้าตัวเนี้ยมันไหว
อ๋อไม่เป็นไร
พลังม้าเลยเหรอ
คือเข้ามาโทรหาฉันได้ทุก 24
ใช่ครับ แข็งแรงผมก็
โอเคครับ
ชั่วโมง
ดื่มน้อยลงไงครับ
24 ชั่วโมงน่ะ
แบบดื่มน้อยลงก็กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จคุยก็กลับ
เอามายืมก่อนนะ50,000ก็ได้
ไม่ได้ค้าง
ที่นู่นเขาที่นู่นเขาคิดเวลากินข้าวเป็นชั่วโมงไหมอ่ะหรือเหมาทั้ง
<laughs>
เอ็นนายไหม
ร้าน
ดูดิ
<laughs>
ปู่ไปร้านไหนอ่ะเขาคิดเป็นชั่วโมงหรือคิดเป็นร้านเอ้ยไม่ใช่เขาคิดเป็นวันหรือเป็นชั่วโมงอ่ะ
แหม หน้าไม่แก่เลยมั้ง แก่มากด้วย
อาเทนาปู่จะไปอาเทนา
ฮัลโหลครับพี่กินไอติมกันไหมครับ
ถอดใจทั้งโออ่ะ
ปู่จะไปดูหนัง
แท่งละ300ครับพี่กินไหมครับ
ช่วงไหนแล้วคุณปู่
สตรีมเมอร์ชื่อดัง
เออเฮ้ยอะไรวะ
ไม่ได้ไอไม่ได้ stream ในนี้เปล่าคะ
11 ได้เหรอคุณปู่
ประมาณ10 11 10 12 ก็3วันนี้นะครับ
แน่จริงก็ stream ในนี้ค่ะจะได้มีชื่อเสียง
10 11 12
เออเหรอ คุณปู่ค่อยบอกแล้วกันครับ
ใน3 วันเนี้ยไม่รู้ไปวันไหน
คุณปู่ค่อยบอก
ครับ
คุณปู่ค่อยบอกทีหลัง
ได้ครับ
เขาเล่นเหมือนฉันเนี่ยเห็นไหมฉันเล่นอยู่ทุกวันมี story ทุกวันอ่ะ
หนูได้ยินปู่พูดไหมนี่
ปู่พูดว่าอะไรหนูไม่ว่าไปเลย
จริง
ไม่ใช่วันที่ 7
ไม่คือเราต้อง
อ่ะ
วันที่ 8วันที่9 วันที่10 เนี่ยปู่โทรหาหนูรับไหมนี่
ทำตัวแปลกๆเลยแล้วก็เดี๋ยวมันก็หามาเอง
หนูก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์หนูจะรับได้หรือเปล่า
ไม่มันไม่ได้แก่ตั้งแต่แรก
ได้ถ้าหนู
อาจจะโทร อาจจะโทรออกได้เหมือนของปู่อย่างเดียวหรือเปล่า
อะไรนะ เอาตังค์มายืมเนี่ยพูดจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น
อ้าวอ้าวสรุปยังไงนี่ ปู่งงหมดแล้วเนี่ย
ของปู่รับได้หรือโทรไม่ได้นะ
ไม่เนี่ยเดี๋ยวอีก 10 นาที
ตอนนี้ซ่อมมาแล้วรับได้
ไง
แล้วก็โทรได้
เอาเอา เอาเหรอของหนูน่าจะไม่มีอินเทอร์เน็ตอะหนูน่าจะขึ้นดอย
มาเซาอะไร
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวปู่โทรหาวันที่ 10 ก็ได้ปู่มีติดต่อ
จะส่งดอกกุหลาบให้
อืม
หลายช่องทาง
จริง
เอออะ ปู่อาจจะไม่ติดต่อหนูไม่ได้สักสองสาม
ปู่
ผมชอบหลานปู่อะครับ
วันน่ะ
อ้าว
ผมขอได้ไหม
ทำไมล่ะ
ถ้าได้ผมจะเขาเมืองไปนัดจบโอซีเลยครับ
เพราะหนูก็ไม่อยู่เหมือนกัน สลับกัน
ได้ได้ได้
พี่
เล่นบ้างจัง
โอเคก็แล้วแต่หนูว่าถ้าหนูไม่รักปู่ ถ้าหนูไม่รักปู่ก็ไม่เป็นไรเออโอเคปู่เข้าใจ
มีแต่ปู่แหละไม่รักหนู หนูรักปู่ตอนที่สุดแหละ
ไม่กลับมาเดี๋ยวปู่ห่มผ้าให้หลานให้
อืม
ห่มทำไมอ๋อหนูร้อน
มึงเล็กน้อยและเด้งสาเนี่ย
จะมาเหม็นได้ไงแม่ฉันบอกไว้คนสะอาด
นั่นแหละ ปู่บอกหนูแล้วนะถือว่าบอกหนูแล้ว
เขาอาบ
ไม่3 วันนี้รอหนูกลับมาก่อน
อาเจจับ แล้ววันนี้ปู่ไม่ไปไหนหรอ
อืม หนูจะไปกับปู่ไหม
หนูรอเพื่อนอยู่อ่ะเพื่อนเข้าเมืองมาแล้วแต่ยังไม่
ไม่ใช
ปู่ไม่ให้
ได้แต่งตัวเลย
่ 10 11 12 เนี่ยหนูจะไปกับปู่ไหม
หนูไปแล้วใครจะทาแป้งอยู่จู่ให้ปู่ละคะ
ไป ไปได้เหรอครับปู่เห็นบอกว่าปู่ไม่อยากให้หนูไป
มึงไปแต่งหน้าอะไรของมึงเนี่ย
ไปได้ถ้าหนูอยากไปอ่ะก็ไปได้แต่ว่าจะไปกลับไงก็คือกลัวแบบหนูเดินทางแล้วมันจะเหนื่อยไง
ไม่เป็นไร ปู่ไปเลยถ้าปู่อยากไปอ่ะ เห็นปู่
เจนนี่งอกไอ้เหี้ย
บอกอยากไปบ้าง
โอ้
หนูก็ให้ไป
สวัสดีค่ะใครคะเนี่ย
ทำไมต้องมองว่าหนูเป็นแบบนั้นด้วย
ชาไหน ชา
เปล่าปู่ไม่ได้มองปู่แค่ถามไม่เฉยว่าหนูจะไปกับปู่ไหม
ไม่เป็นไรปู่ไปเลย
อยากรู้ว่าตาน้อยอยู่ไหนตาน้อยอยู่ไหนลูก
โอเคครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวถึงวันเดี๋ยวว่ากัน
หนูไม่โกรธจริง
ถึงวันเดี๋ยวว่ากันโอเคไหม
ด่วนนะไม่จะหลับแล้วนะ
ๆได้ครับ แล้ววันนี้ไม่มี ไปไหนหรอเออเมื่อเช้าปู่บอกว่าจะให้แฟชั่นหนู
โอ้โหกูให้จนหมดแล้วครับไม่มีละ อ๋อยังไม่ได้แลกเลยครับ ปู่ยังไม่ได้แลก
ใช่ปู่บอกว่าจะไปซื้อบัตร normal go ให้หนู
เจอแม่
อีก60 ใบ
พอดีนะพอดีว่าเงินในบัญชีธนาคารปู่ใช้ไม่ได้อะมัน เครดิตมันเหลือศูนย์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 
เฮ้ย
แล้วนึงปู่ขอขายพวงมาลัยสปาโก้ก่อนเออ
ทำไมอะคะ
ไอ้
ปู่หมดตัว
ก็
เหี้ย
แล้วเหรอปู่เอาไปให้สาวไหนมา
ไม่ได้เอาไปให้
เมื่อเช้าปู่ยังมีเยอะอยู่เลย
อืม กับมึงอะไรเอาสูบกูไปนี่ไอ้เหี้ย เออมีคนมีไอ้น้องใครเนี่ยมายืนรออะไรเนี่ย น้อง
ครับ
พุ่งไปมาเงิน
ครับพี่
ครับ
ไอ้โชว์ยืนรออะไรวะ
มันจะเค็มมันจะเค็มมันจะเค็มน้องหลานผม
อ๋อเปล่าครับยืนเฉยๆครับ
มันจะเค็มน้องผมเนี่ย
อ๋อ
ไม่
ทำไมล่ะครับพี่ต๊อดมีอะไร
ถ้า ทำไม
มันจะเค็ม
หรือเปล่าครับ
มายืนกันเยอะจัง
ครับพี่
ไอ้ยอย่าไปฮัลโหลหนูระวังคนนี้นะเขาเป็นโรคจิต
ว่าไงครับพี่
เออ
เขาเล่นโลโรคจิตอ่ะคนเนี้ย
แต่ว่าชอบนะชอบท่านี้มากเลยเรา
คนไหนครับ
นี่นี่นี่คนนี้เล่นโลโรคจิต
สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ฮะเล่นโลโลกจิตเออฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ออกแล้ว
ชื่อนาตาชาครับ
กูเห็นใครไม่รู้สี่
เป็นอะไรกับพี่ต๊อดครับ
กับไดมอนด์เฮด
เป็นหลานครับ
แมน
อ๋อ เป็นหลานพี่ต๊อดเหรอครับพี่
อ๋อใช่ครับใช่ใช่ใช่
พี่ต๊อดไม่ค่อยว่างนี่เนี่ยครับวันนี้พี่ไม่ว่างไม่ใช่เหรอให้ผมพาหลานไปเที่ยวไหม
อย่าร้องเลย
พี่ว่างพี่ว่างวันนี้พี่
อย่าร้องเลย
ว่างครับ
อ๋อก็พี่บอกพี่จะไปคุย story ไม่ใช่เหรอครับ
คุยแล้วพี่คุยแล้วครับ
ไม่เดี๋ยวมันพอเกินไป
อ๋อ ไม่ผมอยากอยู่กับหลานนะครับ
บู
หลานพี่ก็เหมือนหลานผมอะครับพี่
หลานไม่น่าว่างมั้งหลานจะไปทำแฟชั่นหลานจะเอาแฟชั่นไม่ใช่เหรอ
หนูว่างนะหนูไม่มีใครหนูอยู่คนเดียว
อ๋อโอเคครับว่าง โอเคครับว่างเหมือนกันเลยครับ จะไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวพาไปทำก็ได้ครับ
นี่มันแม่นะคะ
ไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆ
เอาเงิน 100,000
ไม่อยากฟาร์มอะเหนื่อยปู่บอกว่าไม่ต้องทำหรอก
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
โอ้
หาสูบแถวนี้เอา
<laughs>
อ๋อ
อุ๊ยน่า
สู่มัน
ฮัลโหลพี่ตอนจะ
เลยอ่ะเขารู้ อ้าว
หึ
ไปกับหลานหรือเปล่าครับ
ไม่ถามหลานเลยครับว่าหลานจะไปไหม
คืนนี้หนูระวังอนาคอนด้ามันชูคอ
แล้วพี่ตอนเป็นไรครับพี่ต้องให้หลานเลือกคืออะไรเนี่ย
เงิน100,000มายืมหน่อย
ไม่ก็ถามมึงอะ
ผมว่าหลานเขาจะไปไหนก็ได้ผมว่าหลานเขาก็จะเผื่อเขาจะโตแล้ว
คืนนี้หนูระวังอนาคอนด้ามาชูคอ
เอาเงิน100,000มายืมหน่อย
นะครับหลาน
หนูโตแล้วหนู
ใช่นะครับ
20แล้วครับ
ใช่ครับหลานจะไปไหนหรือจะทำอะไรก็ได้เลยครับโตแล้วครับ
ใช่ละใช่ครับหลานเข้าได้ทุกร้านแล้วครับ
ตายหนู
โอ้
20
ตั้ม
เหี้ย
แล้ว
มึงมีอารมณ์กับเมียมึงที่มาใช้ตัวละครในเกมนี้
ใช่เหรอครับอันนี้คือเข้าได้ทุกร้านแล้วเหรอครับ
ใช่ครับหนูโตแล้ว
นะ 1 ใน70 ล้านจริงๆอีแหม่มอะโวคาโด
อื่นก็โตด้วย หมายถึงสมองนะ
ไม่หนูสรุปหนูจะไป
อ้าว
เดินเล่นหรือว่าหนูจะไปกับปู่เนี่ย
มึงไม่คิดว่าปู่เขาจะห่วงหลานห่วงอะไรบ้างเหรอวะเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ต๊อดคือแบบอะไรมาแบบว่าให้หลานเลือกระหว่างผมกับพี่ต๊อดจะเลือกใครคนหนึ่งอะไรแล้วจะพาไป
เออ
ไม่ก็หลานเขาจะไปตีแฟชั่นกันหรือว่าหลานจะไปเดินเล่นกับคนนี้ที่เขาชวนไง
ไหนก็ไม่รู้อะ น่ะ แล้วคือแล้วทำไมพี่ต้องให้เลือก
เออ
คือไม่ต้องให้เลือกก็ได้เดี๋ยวผมไปกับพี่ก็ได้สามคน เพราะพี่ก็มีรถอยู่
ก็ไปด้วยกันหมดเลยอบอุ่นดี
เออ ไปด้วยกันหมด
ไม
ครับ
เลยก็ได้เอ้าพี่ต๊อดไปไหนเนี่ย
่ ถ้าหนูไปหนูถ้าหนูไปปู่ก็จะไป
เนี่ยก็ไปด้วยกันผมไปด้วย
ก็ไปด้วยกันไงครับปู่หรือว่าไป
เนาะ โอเคครับ
ปู่จะไปขี่ม้า
ด้วยกันไม่ได้
โอเคครับเดี๋ยวไปด้วยครับ
เออไป พอดีปู่มีธุระปู่ต้องไป
ก็ไปด้วยก็ผมไม่
จะ ใช่เหรอครับ
ก็ผมไปได้ผมไปได้ผมไปได้พี่
ใช่ปู่ต้องตมไปเล่นไปเล่น
เอาแล้วหนูจะอยู่กับใครอะปู่
ธุระ อยู่กับคนนี้อยู่กับคนนี้ไง
โอเคครับงั้นพี่ต๊อดไปตอมออะไรก็ได้พี่
เลดเอ็มรอแป๊บนึง
หาเล่นเกมอื่นบ้างพี่ นะผมเองผมเบียว FiveM ด้วยผมอยู่เองพี่
อยู่เมะอยู่เปล่าวะ
ฮัลโหลพี่เตยอยากเข้าเอ็มเดียพี่เตย
แล้วปู่จะไปตอนไหนอ่ะ
จะพูดในกูได้ยิน ก็อีก 4-5 นาทีเนี่ยครับ
จะไปแล้วเหรอรีบๆไป อย่าเพิ่งไปได้ไหม
อ่า ได้ อีนี่แม่งกดสตรีมนะอีสัส
อ้าวยังไม่ไปเอ้าไม่ยังไม่ไปเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวปู่ไปเองแค่นั้นจบ
เอาพี่ตอนแล้วพี่งอนอะไรเนี่ยพี่
ไม่ได้งอน
ปู่งอนหนูเหรอ
ไม่ได้งอน
อ๋อพี่เป็นไรโอ้อาการพี่ออกพืดฟัดเลยพี่เหมือนพี่งอนว่าแบบโดนไล่อะไรเงี้ยจะไปให้ก็ได้อะไรเงี้ยพี่
อ่ะ อืม หนูยังมีให้ปู่อีกเยอะเลยนะ หนูจะทอนคืนได้หมดเลย
มีอะไรเหรอครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มีอะไรเหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวผมรับยอดนั้นเองครับทอนกับผมได้ครับ
คุณหลาน
จริงเหรอ
ใช่ครับถ้าอยากทอนเอาคืนพี่ชายผมได้แล้ว
เอา
คนเดียวมันไม่
ทอนครับ
ดูดิ
พอดิทอนคืนคนเดียวมันไม่พอดิ
ได้ครับผมคือผมไม่โลภครับขอเป็นหนึ่งในนั้นก็พอครับ
เอ้ยมันมีกินในหลุยอะหอม นั่นแหละเอางี้พี่ฝากดูหลานพี่ด้วย ได้ไหม
โอ้ยอีกแล้วเสียงพี่อีกแล้วโอ้อีกแล้ว
ไม่ง้อไม่โกรธไม่งอนอันนี้เข้าใจแต่เป็นคนอื่นมันไม่ได้ไง อันนี้เออถ้าเป็นเรา
ท
ถูกโอเค
ทำไมคะปู่ทำไมคะ
ไม่คนนี้เขานิสัยดี ถ้าเป็นคนอื่นปู่ไม่โอเคนะ
ครับ
ออสเตรเลีย
คนไหนบ้างครับที่ปู่ไม่
เป็นปู่มันไม่โอเคได้ด้วยเหรอครับพี่
ปู่โอเค
โอเค
ก็มีบ้างไอ้พวกที่มันจะมาหลอกหวังอะไรอย่างเงี้ย
มีป่ะ อ๋ออ๋ออ๋อเป็นห่วง
อะไรเหรอครับ
พวกเอาหวังอ่ะพวกเอาหวัง
หลาน
ใช
อ่ะ
่
ใช่ใช่
เอา หวังคือใครครับปู่
เอาหวังคือพวกหลอกสี่อะครับ
พ่อมึง
อุ้ยทวดใจเย็นนะคะ
เฮียเฮียเล่นเอ็มเถอะ
ครับผม
เขามุ่งกันอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs>
ก็แสดงว่าปู่หนูก็เคยทำมาก่อน
โอ้ไปเรื่อยอีกแล้ว
โอ้โห
ใช่ไหม
อะไรนะ
วันนี้รถไฟยังไม่ชนกันใช่ไหมปู่
รถไฟอะไรไม่มีหรอกไปเรื่อย
ไม่หลานจะมาห่วงปู่ได้ยังไงไม่เข้าใจรถไฟชนกันคืออะไรอ่ะ
หนูไม่ได้ห่วง
เดี๋ยวรอพี่นาตาชา
เออ
แต่หนูแค่ถามดูว่า
ก่อนนะ
ปู่จะมีความรักมันผิดหรือไง
วันนี้เขา ชนกันบ้างยังวันเนี้ย
ชนอะไรมันไม่มีเลยสักคนปู่ไม่มีใครแล้วตั้งแต่
อืมแต่หนูเข้ามาในชีวิตอ่ะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่อะไรตั้งแต่อะไร
อืม
ตั้งแต่อะไรคะ
พี่
ตั้งแต่มีหลานไง
อ๋อเอ้ย
โอ๊ยเพิ่งมีหนูเมื่อเช้าเอง
เอา
ใช่ไหมคะเตง เออคน
ปู่เพิ่งมีหนูเมื่อเช้าเองนะ
เอาต่อไปนี้ไงก็มีหนูแล้วปู่ก็จะไม่เหลือไม่นี่แล้วไง
น่ะอยู่ไอ้ตรงแลนเขียว
อืม
ไม่สนใจใครละ
อุ้ย
สนใจแค่หนู
อุ้ย
โอเคไหม
จริงอัพจริงอัพเปล่า
โอ้โห
ไหนไหนก่อนไปต้องทำยังไงปู่
ได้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 ครับ
พี่เปาครับมีกล่องตีอีกกล่องครับ
ก่อนไปเหรอ เออหนึ่งนะ
เออ เยอะอยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้ขายตอนนี้เลยนะน้องใช่
โอเคครับพี่
ครับ
นี่ ปู่ทำให้แล้วไง
น่ากลัวปู่อย่าทำอะไรแบบนี้นะ
เออ เดี๋ยวหลาน เดี๋ยวฮัลโหลครับเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ
ไปไหนคะ
ไปไหน
เดี๋ยวไปนอนนะครับเดี๋ยวมีอะไรจะให้ครับกระเป๋าเลขอะไรครับ
ไอ้โหในอะไรนี่
41ครับ
โอเคนี่พี่
41เหรอครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับในเดี๋ยวผมฝากดูแลด้วยครับพี่พีเค
พี่เคสวัสดีครับพี่
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอ่ะดูดิ
อันนี้นะครับผู้หลานเอ้า ก็จุ๊บหลานไงครับเป็นไรครับพี่ตอด
เฮ้ย
เฮ้ย
จุ๊บหลานครับพี่
เฮ้ย
มันจุบดังเกิน
เอ้ย
โอ
เอาก็จุ๊บห้ลาน
ปู่
ย
หลานครับพี่
ปู่ทำไมเขาทำแบบนี้กับหนูอ่ะ
นี่
โอ้หนูเป็นไรไหมลูก
เฮ้ยมึงไม่รู้จักกันละเอ้ย
เอ้าก็หลานพี่ก็เหมือนหลานผมคนในครอบครัวเดียวกัน
ไม่แต่มันที่สาธารณะเราไปจูบกันไม่ดีด
พี่คิดอะไรเยอะนี่ ไม่ก็ผมแบบจูบแบบหลานกันผมไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วพี่เป็นไรเนี่ยพี่
ี ไม่มันดูไม่ดีมันมาจูบกันตรงนี้
เอ้า ก็ไม่เป็นไรพี่ แล้วพี่เป็นไรเนี่ยพี่ตอดเหมือนพี่มีอาการเลยพี่
เออไม่มีพี่ก็แค่เป็นห่วงหลานเออมันที่สาธารณะคนเขาดูอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ เป็นห่วงอะไรครับผมจูบแบบว่าแบบผมหอมแบบ พ่อลูกหอมกันก่อนนอนนะครับพี่แล้วก็แบบแยกย้ายกันไปเติบโตไงครับพี่
โอเคโอเคไม่รอบหน้าไม่มีแล้วนะแบบนี้ไม่เอานะ
เอ้า
ป
รอบหน้าไมู่มีคืออะไรพี่
่ยืนอยู่นี่ ปู่ยืนอยู่นี่เนี่ย
ไม่คืออะไรครับพี่คืออะไรคือรอบหน้าไม่มีอีกแล้วคืออะไรพี่คือพี่แม่ทำแล้วเหรอพี่
มา ใช่มันดูไม่ดีต่อที่สาธารณะคนมัน
อ๋อ
มันที่สาธารณะมันคนมัน
เยอะ
อ๋อ
เยอะ
ใช่ได้จะไปทำอย่างนี้
โอเค
อืม
เออโทรไปหาเขาโทรไปหาหลานอะไรอย่างนี้
ไม่ผมแค่กอดแค่หอมไม่เฉย
เออเมื่อกี้มีเสียงจูบด้วยหมวดโฟเฟีย
เอ้า <laughs> มันจะหลุด
โฉล่อให้ตอนมีอาการบาดเจ็บไม่มีหรอ
อ่ะแล้วเอ้ยพี่เราพี่ไปเล่นเซิร์ฟไหนอะผมเห็นพี่เล่นเอเอ็มอะ
โอเอซิส
ไม่ผมไปที่ไหนครับผม
ใช่ไหมอ่านถูกไหมว่าโอเอซิส
มันต้องสอบป่ะพี่
ตลอดเลยเนี่ย
ไม่ต้องสอบของพี่เขาได้เลยรับเฟเวอริต
อุ้ย เอาดี
ใช่ครับ ในฝากดูหลานนั้นหนู ดู
ๆพี่เดี๋ยวผมไปแล้ว
เดี๋ยว
ครับครับ
ผมแค่หยอกเล่นมาหยอกเล่นเฉย
นี่อยู่กับถ้าพี่
ยังทำเสร็จอะไรยัง
โฉถ้าโฉไม่อยู่นี่หนูมันคนหนูมานี่ดิ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ ปู่ครับอันนี้น้องหนูชื่อเซเรน่า
โอ้ กูไม่ได้อยากสนใจน้องมึงเลยอันนี้อ๋อสวัสดีครับอันนี้
สวัสดีค่ะ
พี่ชายปู่คนหนึ่ง ชื่อพี่พีเค
สวัสดี
อันนี้เป็นคนสนับสนุน
สวัสดีครับ
แก๊งปู่ทุกอย่างตั้งแต่ซีซั่นเมืองเปิด
เมื่อวานเราเจอกันแล้วเจอน้องนาตาชาแล้ว
โอเคแล้วปู่แล้วหนูต้องไปเอา
ร้องเพลงเพราะด้วย
แฟชั่น normal กับใครครับ
เราอยากได้อะไรนะ เอางี้ถ้าหนูอยากได้อะไรเดี๋ยวปู่เอามาให้ทีหลังแล้วก็
เอ่อ
บอก บอกในแข้งหรือว่าบอกพี่พีเคก็ได้เดี๋ยวให้พี่พีเคมาบอกผมก็ได้ครับขอโทษนะครับพี่
ได้ครับได้ครับ
หนูอยากได้อะไรหนูบอกนะ
ได้ได้หนูอยากได้ตัวไอเนี่ย ตัวหมีเนยอ่ะที่มันเกาะอยู่
หมีเลยโอ้เจ
มีเนย
ใช่ค่ะ
สันเก่าอันนั้นเจสันเก่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจุบันเนี่ยครับ แต่มันจะมีสองตัว
ตัวไหนครับ
ตัวที่มันถือดอกไม้อะครับปู่
อ๋อโหโหโหตัวแม่งใบละแสนนะ
อ๋อสีดอก
พี่เห็นไอ้ตัวข้างบนไหมข้างบนอ่ะ
อ่าอ่า
ผมให้ไปอ่ะไอเนี้ยก็30ใบใบละแสน
3 ล้าน
ใช่ไอ้นี่ก็ใบละแสนเหมือนกันเนี่ยไอ้ตัวก่อนไหลเนี่ย หมดเลย